มยุรี
ดีค่ะอาจารย์และคุณณัฐพงศ์
เอามาเนี่ยรวมไทยสร้างชาติเป็นไงรวมไทยสร้างชาติประยุทธ์เอาว่ามา
อาจารย์คะ ตั้งแต่ ประมาณเดือนหนึ่งมาแล้วอ่ะมีคนสองจังหวัดสองที่อ่ะพูดตรงกัน ว่าพลเอกประวิตรจะได้เป็นนายก
เออ
ตอนนั้นก็ไม่กล้าโทรมาคุยรายการอาจารย์เพราะว่า
เออ
ตอนนั้นกำลังดังเรื่องคุณพิธาค่ะ
เออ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 
เพราะว่าแล้วตอนนี้ก็สงสัยว่ามันจะเป็นแบบไหนอะไรอย่างเงี้ย
เอ้าก็อย่างที่บอกไงเอ๊ะฟังแล้วไม่เข้าใจเหรอ เออ
ไม่ใช่ตอนนั้นสงสัยว่ามันจะเป็นไปได้ไงเพราะว่าคุณพิธากำลังดังมาก
เออก็ตอนนี้
แล้วพอมาตอนเนี้ย
ตอนนี้เขาก็
มันจะเป็นไปได้
ไม่ตอนนี้เขาก็ยังยังดังอยู่นะเขาไม่ใช่ว่าเขาหายดังนะ เออ
เลยเลยสงสัยว่ามันเป็นไปได้เว้ย
เอออ้าวทำไมล่ะ
ไม่ใช่ก็คือคนสองที่อยู่คนละจังหวัดอ่ะพูดตรงกันอ่ะก็เลยตอนนั้นก็เลยแปลกใจ
อ๋อจังหวัดไหนบ้างล่ะ
จังหวัดนครนายกกับจังหวัดกรุงเทพอะค่ะ
อ๋อเหรอโอ้อ้าวว่าไป
ก็พูดตรงกันว่าคุณคุณเอกคุณประวิตรจะได้เป็นนายก
เออก็เดี๋ยวก็รู้แหละไม่นานหรอกภายในเดือนสิงหาเนี่ยภายในเดือนกรกฎานี่ก็รู้แล้วอีกอีกแค่เดือนกว่าๆก็รู้แล้ว
ค่ะอาจารย์แค่นี้แหละค่ะ
อืม ครับขอบพระคุณ เสียงแค่เสียงแค่ดีใจมากนะ
ครับ อืม
ว่าประวิตรจะได้เป็นนายก
อืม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 
เอ๊ะผมทำบาปทำกรรมเปล่าวะ ไม่ทำให้แกดีใจ
เออ
เดี๋ยวเกิดไม่ได้ขึ้นมาแกเสียใจแล้วผมจะซวยเอานะคุณณัฐพงศ์
ครับ
อืมอ่ะต่อ